สวัสดีครับ ผมและเพื่อนๆมาจากกลุ่มเสาหลักทั้ง เก้า นะครับ วันนี้เราจะมา present เรื่องระบบสมาชิกนะครับ เป็นระบบที่เป็นนวัตกรรมที่ช่วยส่งเสริมสหกรณ์ร้านค้าให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ และเราจะแบ่งหัวข้อที่จะ present เป็นดังนี้นะครับ หนึ่ง การจัดทำระบบครับ สอง ระบบสิทธิประโยชน์และสิทธิพิเศษของสมาชิก สาม แนวทางในการดำเนินงานของระบบครับ สี่ การพัฒนาประสบการณ์การส่งส่งมอบสินค้าและบริการ ห้า การส่งข้อความทางการตลาดครับ หก การควบคุมภายใน เจ็ด การมอบรางวัลครับ และเราจะเริ่มไปชมที่คนแรกได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ระบบ Member Point ในหัวข้อนี้จะพูดเสริมเกี่ยวกับระบบสมาชิกแบบดิจิตอล ซึ่งจะคล้ายๆกับ All Member ของ เซเว่น อีเลฟเว่น และมันดียังไง คือ Member Point จะได้ทุกๆหลังจากที่เราซื้อของหรือสินค้าจากทางสหกรณ์ร้านค้า โดย Point หรือแต้มสะสมสามารถเอาไปใช้แทนเงินสดได้ โดยทุกๆหนึ่งร้อยแต้มจะเท่ากันหนึ่งบาท หรือถ้าหากท่านไม่ประสงค์ที่จะใช้แทนเงินสด สามารถเก็บสะสมแต้มเหล่านี้ไปแลกเป็นสินค้าพรีเมียมจากทางสหกรณ์ร้านค้าได้ ซึ่งวิธีการสมัครเป็น Member Point ก็คือง่ายนิดเดียว คือการใช้บัตรประชาชนเพียงหนึ่งใบ และหมายเลขโทรศัพท์เท่านั้นในการสมัครเพียงแค่ครั้งแรก ซึ่งหลังจากที่เราซื้อของจากทางสหกรณ์ร้านค้า เพียงแค่เราบอกเบอร์โทรศัพท์ไป ก็จะเป็นการสะสมแต้มในสหกรณ์ร้านค้าของเราอีกด้วย เป็นการส่งเสริมให้คนภายนอกเข้ามาใช้บริการกับสหกรณ์ร้านค้ามากยิ่งขึ้น กระตุ้นเศรษฐกิจของสหกรณ์ร้านค้าเพิ่มมากขึ้น
ระบบสิทธิประโยชน์และสิทธิพิเศษของสมาชิก สิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจากการที่ลูกค้าเป็นสมาชิกของสหกรณ์ร้านค้า มีหลายอย่าง คือ การที่ท่านจะได้รับโปรโมชั่นต่างๆ ที่ทางสหกรณ์จัดขึ้น โดยสมาชิกได้รับการแจ้งเตือนทันที เมื่อทางสหกรณ์มีโปรโมชั่นหรือสิทธิพิเศษอะไร โดยอาจมีการแจ้งเตือนผ่านมือถือของทางระบบที่ทางสมาชิกใช้งานอยู่แบบดิจิทัล ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าได้รับแต้มผ่านระบบ Member ครบตามจำนวนที่กำหนด ของสหกรณ์ทำให้สามารถแลกรับของต่างๆ ที่สหกรณ์จัดไว้ให้ และข้อมูลของสมาชิกที่ทำการสมัครนั้นทางสหกรณ์จะเก็บเป็นความลับ เพราะเป็นสิทธิความเป็นส่วนตัวของสมาชิกสหกรณ์นั่นเอง
แนวทางในการดำเนินงานระบบสมาชิกสหกรณ์ ในการมาเป็นสมาชิกสหกรณ์ ลงชื่อเพื่อมาเป็นสมาชิกของสหกรณ์เพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆภายในสหกรณ์และมีระบบ สมาชิกแบบดิจิทัลมาประยุกต์ใช้การเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ต้องมีความสนใจเดียวกันและทุกๆคนมีความสนใจในสินค้ามากขึ้นเพราะทุกคนสนใจในสิ่งสิ่งเดียวกันมีการให้บริการสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดการดำเนินงานในสหกรณ์ และมีการส่งข้อความทางสหกรณ์ทางตลาดเพื่อ บอกว่าสินค้าแต่ละอย่างเป็นอย่างไรบ้าง และการมาเป็นสมาชิกสหกรณ์นั้นต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของสหกรณ์เพื่อไม่ให้สมาชิกนั้นละเมิด กฎและทั้งการดำเนินงานของสหกรณ์ต้องดำเนินงานไปในแนวทางที่โปร่งใสและไม่แสวงหาผลกำไรเพื่อให้ธุรกิจดำเนินทางไปในแนวทางของสหกรณ์ที่กำหนดเอาไว้
การพัฒนาประสบการณ์การส่งมอบสินค้าและบริการให้กับลูกค้า เป็นการเพิ่มประสบการณ์ในการทำงานให้กับสมาชิก เพื่อให้สมาชิกสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว หรือการให้บริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้ลูกค้าเชื่อมั่นในศักยภาพของเรา แบ่งเป็น สี่ อันคือ หนึ่ง Service นวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาประสบการณ์การใช้งานสินค้าและบริการของคุณ เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับบริษัทของคุณ สอง Channel นวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อให้ธุรกิจของคุณมีช่องทางใหม่ๆ ในการเข้าถึงลูกค้าหรือการนำเสนอสินค้าให้กับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม แบรนด์ นวัตกรรมที่ช่วยขยายธุรกิจให้มีสินค้าหรือบริการที่หลากหลายประเภทมากขึ้น และเป็นหน้าเป็นตาได้อย่างยอดเยี่ยม สี่ Customer คือนวัตกรรมที่ช่วยให้ลูกค้ามีส่วนร่วมกับสินค้าได้ง่ายขึ้น และทำให้สินค้าของของคุณสามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของลูกค้าได้มากขึ้น
การส่งข้อความทางการตลาด คือการส่งข้อความให้แก่สมาชิกโดยผ่านทาง เอส เอ็ม เอส อีเมล หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อแจ้งให้สมาชิกทราบเกี่ยวกับกิจกรรมหรือโปรโมชั่นต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนั้น อีกทั้งนี้ยังสามารถแจ้งในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริการส่ง เอส เอ็ม เอส เหมาะกับใครบ้าง หนึ่ง เหมาะกับธุรกิจหรือองค์กรที่มีระบบสมาชิก สอง เหมาะกับร้านค้าออนไลน์ที่ต้องการใช้ใบเสร็จ ในการรับเงินหรือการ จัดส่งสินค้า สาม เหมาะกับ องค์กรหรือธุรกิจที่ต้องการเจาะกลุ่มตลาดเป้าหมายโดยตรง ข้อดีของการ ส่งข้อความทางการตลาดคือ หนึ่ง การส่งเพียงหนึ่งครั้ง ผู้เห็นหลายคน สอง มีความสะดวกรวดเร็ว ลดระยะเวลาในการดำเนินงาน สาม ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป สี่ สามารถดูย้อนหลังได้ โดยไม่ต้องค้นหาให้ยุ่งยาก ห้า สร้างฐานข้อมูลของผู้รับโดยดูจากการตอบกลับของผู้รับ ที่เกิดขึ้น
นะครับการตรวจสอบกิจการกับการควบคุมภายใน ผู้ตรวจสอบต้องศึกษาระบบการควบคุมภายในของสหกรณ์เพื่อทราบจุดแข็งจุดอ่อนของการควบคุมภายใน และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการตรวจสอบ ว่าจะตรวจสอบด้านใดด้วยวิธีใด วิธีการทำวิธีทำด้วยอย่างไร แล้วก็กำหนดเวลาครับผม วัตถุวัตถุประสงค์ของการควบคุมภายใน ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน ความเชื่อถือได้ของรายงานทางการเงิน การปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบครับ ในส่วนของการควบคุมภายในที่ดีนะครับ มีการจัดโครงสร้างอย่างเพียบพร้อม แล้วก็มีการแบ่งหน้าที่ที่ชัดเจน ให้ไม่แบบมีคนใดคนเดียวทำงานอยู่คนเดียวนะครับ
จากการที่เราได้ทำการสำรวจผลการวิจัยของ Harvard พบว่าพนักงานที่มีฝีมือที่โดดเด่น และมีการทำงานที่ดีนั้น ได้รับแรงบันดาลใจมากที่สุด จากการที่ได้รับผลผลเชิงบวกในแง่ของการทำงานและการให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองมีคุณค่าเช่นไร โดยในแบบเก่าที่เราทำการสร้างแรงใจนั้นคือการ ในการสร้างเขาเรียกว่าเงินเดือนให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นและมีการเพิ่มโบนัส ซึ่งนี้เป็นวิธีที่ ใช้เงินจำนวนมาก และมีการส่งผลเสียในระยะยาว ต่อมาเราได้ได้คิดค้นหรือพบเจอกับนวัตกรรมที่มีความสร้างความแรงจูงใจได้อย่างยั่งยืน โดยเรียกแอปพลิเคชันหรือนวัตกรรมนี้ว่า Happily Happily คือเหมือนเป็นแอปพลิเคชันหรือนวัตกรรมที่ ที่พนักงานสามารถมอบเหรียญหรือ coins ให้กับพนักงานที่ทำงานได้ดี และตัวผู้จัดการนั้นสามารถมอบเพชรหรือ gems ให้กับสมาชิกหรือตัวตัวของคนที่เราคิดว่าทำที่ผู้จัดการนั้นคิดว่าทำงานได้ดี และสุดท้ายก็คือผู้บริหารระดับสูงสามารถมอบเหรียญเกียรติยศหรือ medals ให้กับพนักงานที่ทำงานได้ได้ยอดเยี่ยม ซึ่งเขาเรียกว่าใกล้เคียงกับคอของตัวสหกรณ์หรือว่าคอของตัวบริษัทนั้น แล้วก็เพื่อเป็นนกลไกในการสร้างความ แรงบันดาลใจ และสร้างแรงขับเคลื่อนอย่างยั่งยืนมากขึ้น
บัตรสมาชิกแบบดิจิทัล ในปัจจุบันเราต้องการความรวดเร็วความสะดวกสบายในการทำธุรกิจ และเทคโนโลยีมีบทบาทที่สำคัญอย่างมาก ซึ่ง เราต้องการเปลี่ยนรูปแบบระบบสมาชิกโดยทำเป็นแบบดิจิทัล เพราะสามารถ เก็บข้อมูลของลูกค้าลูกค้าในระบบได้โดยไม่จำเป็นต้องเก็บเป็นเอกสารเหมือนในยุคก่อน โดยผมจะยกตัวอย่างธุรกิจที่ใช้ระบบ สมาชิกแบบดิจิทัล นั่นคือ Starbucks ซึ่งการจัดการ ระบบสมาชิกของ Starbucks มีดังนี้ บัตรสมาชิกหนึ่งใบจะสามารถใช้ชำระแทนเงินสดได้ มีการสะสมคะแนนเพื่อรับสิทธิ์ต่างๆ หรือแลกของรางวัล มีการให้ของสมนาคุณเพื่อเป็นการตอบแทนในการใช้บริการของเรา และมีเว็บไซต์ส่วนตัวเพื่อเช็คหรือติดตามข่าวสารข้อมูลต่างๆ และสามารถเช็คคะแนนสะสมของเราได้ ซึ่งตอบโจทย์มากในการทำธุรกิจในยุคนี้ เพราะจบครบในใบเดียว